ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวกิจกรรมนะครับที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตลาดมืดนั่นเองนะครับลดสูงสุดถึง 90% กันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับที่จะกำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตลาดมืดนั่นเองนะครับใครที่มีงบน้อยหรือว่ามีเพชรน้อยนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกิจกรรมตลาดมืดได้นะครับเพราะว่าจะมีอัปเดตเข้ามานะครับในไม่กี่วันข้างหน้านั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับพี่มีช่องสำรองแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ไปติดตามก็ไปติดตามกันได้นะครับเนาะถ้าอยากได้เพชรจากพี่ 1,060 เพชรนะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันได้นะครับน้องๆสำหรับช่องสำรองนั่นเองนะครับส่วนลิงก์นะครับก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเนาะก็กดเข้าไปก็จะเจอช่องทันทีเลยนะครับแล้วก็คลิกกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับน้องๆถ้าครบ 1,000 คนติดตามเมื่อไหร่นะครับก็มาทวงเพชรจากพี่ได้เลยนะครับ 1,060 เพชรนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับงั้นเราไปต่อที่กิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่พี่จะมารีวิววันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของตลาดมืดนั่นเองนะครับเนาะก็คือกำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราวันนี้นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะ pan ให้ดูเลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านตลาดมืดนั่นเองนะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับเนาะก็ลดสูงสุดถึง 90% กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆแต่ตอนนี้นะครับพี่สุ่มมาได้ 87% นะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนกิจกรรมนะครับหรือว่าอะไรต่างๆมากมายในนี้นะครับก็ถูกมากนั่นเองนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 194 เท่านั้นนะครับน้องๆจาก 1,000 นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับมีชุดก็จีด้วยมีท่าทางด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีอะไรต่างๆมากมายในนี้ด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลากหลายมากมายนะครับเนาะแล้วก็มีชุดแลด้วยมีชุดแบบนี้ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็มีบัตรนะครับน้องๆก็คือบัตรกรย่อนะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของบัตร EVO บัตรปืนบัตรเพชรนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ฝั่งของผู้หญิงนะครับน้องๆก็คือเดี๋ยวพี่สลับไปฝั่งของผู้หญิงกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับเนาะแต่ฝั่งของผู้ชายนะครับมีประมาณนี้เลยนะครับน้องๆบัตรเปลี่ยนชื่อก็ยังมีนะครับเนาะใครที่มีงบน้อยนะครับพี่บอกเลยนะครับน้องๆอย่าลืมมาเล่นกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะซื้อทั้งชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับไปรีวิวแล้วกันนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟ S1 นะครับเนาะก็กิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะเข้าไทยในเร็วๆนี้นะครับก็ไม่อีกกี่วันข้างหน้านั่นเองนะครับเนาะก็ประมาณสัปดาห์หน้านะครับก็จะเข้าไทยแล้วนะครับเนาะสำหรับตลาดมืดตัวนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดผู้ชายนะครับเนาะก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็คงอยากได้นะครับพี่บอกเลยนะครับกิจกรรมแบบนี้นะครับเนาะไม่พลาดแน่นอนนะครับใครที่มีงบน้อยนะครับเพราะว่าใครที่มีเพชรไม่ถึงพันนะครับได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับเพราะว่ามันลดสูงสุดถึง 90% กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆกับกิจกรรมแบบนี้นะครับแล้วก็ ส่วนพี่นะครับจะซื้อทั้งหมดเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นบัตรปืนบัตร EVO หรือว่าบัตรอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ที่แรงๆนะครับน้องๆก็คือชุดก๊อตจีตัวนี้นะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับเนาะกับชุดก๊อตจีแบบนี้นั่นเองนะครับโอ้โหก็ถือว่าเอาชุดก๊อตจีมาขายแบบนี้ก็ต้องจัดซะแล้วนะครับเนาะแล้วก็ในนี้นะครับก็มีอันนี้ด้วยนะครับน้องๆก็มีชุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นชุดมาเฟียนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับพี่จะมาเหมาหมดนี้ละกันนะครับน้องๆก็คือแบบว่ามาเหมาบทร้านค้าละกันนะครับเนาะสำหรับ 3,000 เพชรของพี่นะครับชุดแบบนี้ก็เอาไปเลยนะครับเนาะก็เป็นชุดแบบว่าการหัวใจเป็นชุดแห่งความรักนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็หลากหลายมากมายนะครับท่าทางโรนัลโดนะครับเนาะก็คือท่าทางแบบว่าคริสเตียโนโรนัลโดก็เอามาแล้วนะครับแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับแล้วก็มาเชเต้นะครับมาเชเต้ไฟตัวนี้นะครับแค่77เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็เหลือเพียง77นะครับน้องๆก็ถือว่าจากราคาแพงๆนะครับก็เหลือเพียงไม่ถึง100นะครับเนาะแล้วก็ยังเหลืออีกนะครับน้องๆกล่องปืนนะครับ10กล่องนะครับอยู่ที่200เพชรนะครับ ไม่ใช่10กล่องนะครับน้องๆก็คือ50กล่องนะครับอยู่ที่200เพชรนะครับเนาะโอ้โหก็ถือว่าสุดๆเลยนะครับกับเซิร์ฟ Advance นะครับที่กำลังจะเข้าไทยนะครับเนาะกับกล่อง MP ตัวนี้นะครับก็เป็น MP5 นั่นเองนะครับเนาะก็50กล่องเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับน้องๆอย่าลืมมาเล่นกันได้นะครับไม่กี่วันนะครับมันจะเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับกระเป๋าตัวนี้นะครับพี่ก็จัดไปแล้วนะครับเนาะก็ซื้อให้มันคุ้มไปเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ Advance นะครับน้องๆก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะแล้วก็กล่องตัวนี้นะครับน้องๆก็คือในกล่องตัวนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับเนาะก็ได้ถึง20กล่องกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาฝั่งของผู้หญิงกันบ้างนะครับฝั่งของผู้หญิงนะครับก็เป็นชุดแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าสวยพอสมควรนะครับเนาะก็พี่ก็จะจัดชุด Booyah ตัวนี้ไปก่อนนะครับเนาะกับชุด Booyah ตัวนี้นะครับก็ทั้งหลังนะครับมันจะเขียนคำว่า Booyah ข้างหลังนั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรเท่กันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นชุดของผู้ชายนั่นเองนะครับแล้วก็ มีบัตรเพชรด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะเหมาไปเลยแล้วกันนะครับ10 บัตรนะครับแล้วก็มีบัตรอันนี้ด้วยนะครับน้องๆก็เป็นบัตรปืนนั่นเองนะครับแล้วก็มีบัตร EVO ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะเหมาไปเลยนะครับแล้วก็มีชุดตัวนี้นะครับก็เป็นชุดซามูไรของผู้ชายนั่นเองนะครับเนาะก็นี่นะครับน้องๆก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพี่จะมาเหมาก็อย่างที่พี่บอกนะครับก็เหมาหมดตลาดมืดเลยนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะแล้วก็นี่นะครับก็เป็นชุดสีขาวแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสวยนะครับพี่ซื้อแต่ละชุดนะครับไม่ถึง100เพชรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ไม้เบสบอลตัวนี้นะครับก็ซื้อเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เหมาทั้งร้านค้าเลยละกันนะครับวันนี้พี่เป็นหัวจ่ายนะครับเนาะก็คือเหมาทั้งร้านค้าเลยละกันนะครับแล้วก็กระเป๋าแบบนี้นะครับก็ซื้อแล้วนะครับน้องๆแล้วก็ท่าทางหัวใจนะครับหลายๆคนก็คงอยากได้นะครับเนาะก็วันนี้นะครับมีขายแล้วนะครับในร้านค้าแห่งโมโคนะครับก็คือแบบว่าร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ไอวอลคริสต์มาสตัวนี้นะครับก็มีขายในร้านค้าแห่งความมืดด้วยนะครับเนาะแล้วก็ทุกอย่างในนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าถูกมากนะครับเนาะก็คือไม่ถึง100นะครับเพราะว่าพี่ได้ 87% นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือยังเหลือทางด้านนะครับเนาะก็คือทางด้านกล่องปืนนะครับก็คือ 50 กล่องกันเลยทีเดียวนะครับน้องอยู่ที่ 200 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็คือพี่จะเหมาไปเลยละกันนะครับ50 กล่องนะครับเนาะก็ไปสุ่มกันทีหลังนะครับว่าจะได้ถาวรหรือไม่ได้ถาวรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับเนาะตลาดมืดแบบนี้นะครับถ้าได้ 87% แบบพี่แบบนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับน้องๆก็คุ้มจะจัดเลยนะครับกับตลาดมืดแบบนี้นะครับแล้วก็เรานะครับถ้าเราเติมเพชรครบนะครับเราจะได้แบบนี้เลยนะครับว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดหรือว่า skin รถกระบะแบบนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับเพียงแต่เราเติมเพชรครบนะครับแล้วก็ได้หน้ากากแบบนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะมี 99 เพชร199 แล้วก็ 399 นั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะรับให้ดูเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่ารับไปได้แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟ S1 นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็รอใจหรือว่าอดใจไว้อีกนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่ามันกำลังจะเข้าไทยในอีกไม่ช้านั่นเองนะครับเนาะก็ไม่ถึง 5 วันด้วยซ้ำมันก็จะเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ชุดกระต่ายตัวนี้นะครับหลายๆคนนะครับก็น่าจะรู้แล้วนะครับเพราะว่ามันเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราไปแล้วนั่นเองนะครับน้องๆแต่ที่สำคัญนะครับไม่ใช่ชุดกระต่ายนะครับน้องๆก็คือมันสำคัญอยู่ที่ว่า skin รถตุกๆนั่นเองนะครับเนาะที่พี่จะมาสุ่มนะครับแล้วก็ในนี้นะครับมีกล่องกระต่ายตัวนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีชุดตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะเลือกออก2อันก่อนละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูนะครับว่ามันจะหมดกี่เพชรนะครับน้องๆสำหรับชุดกระต่ายแบบนี้นะครับเนาะ อันแรกนะครับก็พี่บอกเลยนะครับว่าพี่ไม่เคยแบบว่าได้อันแรกกับเขาสักทีนะครับเนาะกับกิจกรรมแบบนี้นะครับออกกล่องสุดท้ายตลอดเลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมแบบนี้นะครับพี่ไม่ค่อยถูกสตาร์เท่าไหร่นะครับน้องๆก็ตอนนี้นะครับได้ชุดกระต่ายแล้วนะครับน้องๆก็เหลือนะครับจุดเป้าหมายของเรานะครับไม่ใช่ชุดกระต่ายนะครับน้องๆก็คือแบบว่าจะเป็นทางด้านของรถ skin รถตุกๆนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับน้องๆพี่ก็ได้มาแล้วเนาะสำหรับ skin รถตุกๆตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 99 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับเนาะสำหรับ skin รถตุกๆแบบนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟ Advance นะครับ skin ปืนก็ยังไม่มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟ Advance นะครับก็ยังเป็น skin ปืนเก่าอยู่นะครับน้องๆก็ยังเป็น skin ปืน 1M14 อยู่นะครับน้องๆก็คือแบบว่า M14 อยู่เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราสามารถมาแลกบัตรปืนตรงนี้ได้นะครับกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะนำโคเคนนะครับมาแลกบัตรปืนแบบนี้ได้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็ยังไม่รู้นั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าหลายๆคนก็ยังไม่ได้เล่นนะครับเนาะแล้วก็สำหรับนี่นะครับน้องๆก็คือสำหรับเซิร์ฟ Advance นะครับก็ยังเป็น M14 อยู่นะครับก็ถือว่ายังไม่มี skin ปืนอะไรอัปเดตเข้ามานะครับเนาะสำหรับในเซิร์ฟ Advance นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็เราไปดูทางด้านที่เราสุ่มมาเมื่อกี้ดีกว่านะครับว่าได้อะไรกันมาบ้างนะครับเนาะอันแรกที่เราสุ่มมาเลยนะครับก็ได้ SCAR นะครับ skin SCAR เข้ามานั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เป็นทางด้านของ XM8 นะครับพี่บอกเลยนะครับ skin XM8 ก็เป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับ AN นะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะก็เป็นแบบว่าเป็น skin ปืนลายไฟนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ชุด Booyah ของผู้ชายนะครับจะกลับมาขายแล้วก็ ชุดนะครับน้องๆก็คือเป็นชุดสีขาวแบบนี้นะครับก็จะกลับมาขายนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือชุดที่เราสุ่มมาเมื่อกี้นะครับเราก็จะได้แบบนี้เลยนะครับเนาะก็ได้หลากหลายมากมายนะครับตอนแรกพี่มีเพชรประมาณ 4,000 กว่าเพชรนั่นเองนะครับเนาะก็ได้ขนาดนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเนาะชุดพี่ได้ประมาณ 4 หรือ 5 ชุดกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสวยจะจัดมีแต่ชุดสวยๆนั่นเองนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับพี่บอกเลยอย่าพลาดนั่นเองนะครับเนาะกิจกรรมตลาดมืดแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับแต่ละชุดนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรจากพี่นะครับก็อย่าลืมนะครับน้องๆไปกดติดตามกันได้เลยนะครับช่องสำรองของพี่นั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนกิจกรรมก็น่าจะหมดเท่านี้แล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบแบบนี้นะครับรู้กิจกรรมล่วงหน้าแบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย